โอ้สวยมากเลย อลังการมากท่านผู้ชมวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงที่บ้านโนนม่วงตำบลไผ่ขลา อำเภอชุมพลบุรีสุรินทร์
ขระบุรี มา cover ผลงานเพลง เพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีแห่งดวงดาว ตามฝันอย่างที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทำไว้ ขอฝากศิลปินผู้นี้ครับ ถ้าเสียงปรบมือแรงๆ เสียงปรบมือดังจะรับเข้าสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องแอนครับ ขอเสียงลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากศรีสะเกษประสบผลสำเร็จไปแล้ว
ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยังใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนักสุลา ส่วนนางสุยายังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อจ้า แค่ปานด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข่าวพอน้องน้องสุขเสียนฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไปดี ได้เจ็บ จังใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองโลกยินดีนำอายน้ำเขาเมื่อเจ้าเอาเสาลงลูกผูกแขนส่งเขาดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลงหัวใจ สำนา ขอบคุณโอกาสดีๆจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ขอบคุณ เสียงปรบมือให้น้องกันละกันค่ะ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่แล้ว ใจเท้าพระน้องของสูงเสียงฟ้า คนที่นักนั้นเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไป แค่เจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่า จากใจ แบบเท่ๆอย่าออกรันเวย์ความหักสองเขายินดีนำอายน้ำเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลูกผูกแขนส่งเขาดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลงหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเขาดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆมันน้องสิกลง หัวใจ สำได้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาหน่อยนะครับเพื่อความโชคดีของน้องคนนี้ครับส่งตรงมาจากจังหวัดสุรินทร์ เพื่อประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับมีอีกเพลงบ่ลูก มีอีก